นาวเชื่อว่าเลาะเทื่อนี้สิเป็นทริปนำหาความทรงจำ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการบันทึกการเดินทางไปดอยขุนตาลเทื่อแรกของนาวเอง เดี๋ยวรถไฟกำลังจะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟแล้ว ไปกันเลย
ออกเดินทางอีกเทื่อกับทริปนำหาความทรงจำ นำหาตัวตนเจ้าของ เทื่อนี้นาวตั้งท่าเริ่มอยู่สถานีรถไฟรังสิต เล็งปลายทางไปจังหวัดลำปาง รถไฟแล่นขึ้นภาคเหนือของประเทศไทยภายในข้ามคืนเดียว ในหนึ่งขบวนที่พาคนต่างถิ่นต่างแดนหรือเจ้าของถิ่น ถูกแบ่งแยกระดับตามความสะดวกแล้วก็ความอดทน มีทั้งตู้นั่ง ตู้นอน หลายราคาที่ถูกจัดไว้ แต่สุดท้ายปลายทางก็ฮอดหม้องเดียวกัน
ตอนนี้เราก็ลงรถไฟแล้วเด้อจ้า อยู่สถานีขุนตาลแล้ว ก็คือปลายทางที่เราจะมาต่อเป็นต้นทางอีกเทื่อหนึ่ง
สถานีขุนตาลปลายทางของต้นทาง เอกลักษณ์ที่หลายคนรู้จัก ก็คืออุโมงค์รถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศไทย กับหมู่บ้านข้างรางที่เรียบง่าย นาวเลือกออกเดินทางทริปนี้ในกลางหน้าฝน เป็นความท้าทายที่อยากสร้างขึ้นมาให้เจ้าของได้ลองใช้ชีวิต ได้แต่เตรียมใจไว้กับหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างที่เราสิได้พ้อ
ตอนนี้ฝนตกจ้า บ่ทันได้ฮอดไสอยู่ ตอนแรกว่ากำลังจะย่างขึ้นไป ขึ้นไปทางขึ้นของหม้อง หม้องทำการอิหยังเขา เขาแล้ว แต่ว่าฝนตกลงมารอบที่สองค่ะ รอบแรกก่อนจะกินข้าว พอกินข้าวแล้วเซาตก แล้วทีนี้ก็ตกมาอีกเทื่อหนึ่งแบบแรงเลย เย้ จะเข้าไปแล้วจ้า ไป
ไป
Let's go ว้าอันนี้สเต็ปแรกนะคะ สเต็ปที่จากสถานีรถไฟไปที่ทำการอุทยาน แล้วเราค่อยไปซื้อบัตรเข้าต่อ แล้วก็ย่างต่อไปจุดต่อไป แต่ว่าระหว่างจุดนี้เดี๋ยวขอตั้งใจย่างก่อน
ถ้าให้ฝนค่อยลงแหน่ก็คือสิฮอดเวลาลุยกันแล้ว เส้นทางย่างจากสถานีรถไฟไปหม้องทำการอุทยานโลหนึ่ง ในระดับความยากในการย่างบ่ได้ยากปานใด ทางเรียบที่ถูกปูไว้สลับกับขั้นบันไดน้อยน้อย แต่ทุกลมหายใจที่ได้หันใจเข้ารู้เลยว่ามีแรงหลาย กลิ่นดินกลิ่นป่าหน้าฝนที่นาวตั้งใจมาสูดเอาเต็มที่ บ่ได้คิดอยากเมื่อยนำเส้นทางเลย มีแต่ดีใจกับมีแรงใจตั้งแต่เริ่มย่างด้วยซ้ำ
โอ้ย เหมือนกับว่าเราอะย่างขึ้นมาเป็นทางย่าง แล้วอีหลีอะเขามีทางที่รถขึ้นนำ สำหรับคนที่บ่อยากย่างก็คือสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยจ้า แต่ว่าน่าจะฮอดไสนี่บ่รู้ น่าจะฮอดที่ทำการอุทยานอยู่ เนี่ยเราก็ออกมาจากป่าแล้วเราก็จะพ้อถนนนะ แต่เราก็บ่มีรถ เราย่าง <laughs> เหมือนเขาจะบอกว่าไอ้อุทยานเนี่ยจะอยู่ระหว่างจังหวัดลำปางกับลำพูน แต่จะเหมือนจะมีจุดเช็คอินของเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันว่าอยู่หม้องใด เดี๋ยวเราจะถามรายละเอียดตรงนั้นว่าเราสามารถกางเต็นท์ได้ตรงใดแหน่ แต่ว่าเป้าหมายที่คิดไว้ก็คือจุดที่สุด จุดที่แบบอยู่ใกล้ยอดดอยที่สุดที่เราอยากขึ้นไปกางเต็นท์ค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วบ่ทันได้ฮอดไสอยู่
เป็นค่าพื้นที่กางเต็นท์นะคะ หกสิบบาท ตรงนี้เดินขึ้นไปยสอง หนึ่งกิโลกับสองร้อยเมตร แต่ยังไม่ถึงสวนสนนะจ๊ะท่องเที่ยว เราจะถึงยสองแล้วมองฝั่งขวามือ จะมีป้ายบอกว่าสวนสนเราจะเดินขึ้นเนินไปอีกห้าสิบเมตรค่ะ
ใช่ ตอนนี้เราควรจะไปจุดกางเต็นท์เจ้าของได้แล้ว เพราะว่าอยู่ห่างจากนี้หลายหลายกิโล ใช้เวลาหึง อืม อ่ะ ฮอดทางแยกแล้วจ้ะ ทางแยกของคนที่ต้องย่าง ต้องแยกออกจากถนนใหญ่มาขึ้นดอย
ทุกเส้นทางในอุทยานถูกเซตไว้แล้วสำหรับนักท่องเที่ยว เส้นทางย่างศึกษาธรรมชาติ เส้นทางรถที่สามารถแล่นขึ้นไปได้จนฮอดบ้านพัก เป้าหมายของคนย่างคือจั่งเราที่ถูกแนะนำมา ให้ไปหาซื้อของกินอยู่ร้านค้าก่อนสิขึ้นไป เพราะว่าขึ้นไปแล้วสิหาแนวกินยาก
ร้านสวัสดิการอยู่ตรงไหนอะครับ ขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เมื่อกี้มีน้ามาถามด้วยแหละ ว่าขึ้นด้วยกันไหม แต่ไม่ไปหรอก ใกล้ถึงแล้ว
ช่วงเวลาที่บ่ได้มีแต่ตัวเรา ฟ้าวเก็บเกี่ยวเอาไว้ โอกาสที่ได้พ้อผู้คนที่มีใจแนวเดียวกันในหม้องเดียวกัน
ร้านค้าจุดสองอีกไกลไหมครับ
หน่อยเดียวครับไปก็อยู่ขวามือนะเลยจุดชมวิวไปนิดนึง
อ๋อ ขอบคุณครับ
แต่ผู้ว่าเขากินข้าวกันอยู่อะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ย่างออกมาจากป่าข้ามหนทางมาพ้อวิวป่าเขาที่งามขึ้น รางวัลจากความสูงที่เราค่อยไต่ระดับมาเรื่อยเรื่อย จุดสูงที่สุดที่มีร้านค้า ที่เราต้องฟ้าวโกยเอาแนวกินตุนไว้บ่ให้ขาด บรรยากาศแหล่ฟ้าแหล่ฝนตั้งเค้ามาอีกเทื่อ ลมที่ทั่งเข้าหน้าช่วยให้เหงื่อที่เหนียวอยู่นำตนนำโตแห้งลงแหน่ พอได้นั่งกินข้าว เติมพลัง เบิ่งวิวเซามีแรงก่อนสิไปต่อ ถึงว่าการเดินทางนี้สิยังบ่จบ และบ่รู้ว่าสิได้พ้ออิหยังอีก แต่ก็สำบายใจในเวลานี้ ปัจจุบันนี้ก็ดีหลายเติบแล้ว ฝนเซาตกบ่รู้ว่ารอบที่เท่าใดของมื้อนี้ ฟ้าหลังฝนก็ยังงามคือเก่า เป็นสัญญาณที่ดีที่เราสิได้ย่างต่อ จุดถัดจากร้านค้ามาบ่ไกลแรง เป็นปากทางเข้า อีกระดับความยากหนึ่งที่เราต้องลงทะเบียนตามระเบียบของอุทยาน แจ้งเรื่องการกางเต็นท์อีกเทื่อก่อนสิย่างไปต่อ พบพ้อกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยเรื่อย
ใกล้จะฮอดหม้องกางเต็นท์แล้วจ้า แต่ว่าทางย่างตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่าดินดาก มันจะมีความแบบมื่นแหน่ บ่มื่นแหน่แหละ มื่นหลายเติบเลย กลางสนยอสองค่ะ หม้องกางเต็นท์ที่กางได้สูงสุดของดอยขุนตาลในช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่งเป็นช่วงที่เพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ชันเอาเรื่องเลยเนาะ
เบิ่งทรงว่าอีกห้าสิบเมตรที่ต้องปีนขึ้นไปหม้องกางเต็นท์สิยากกว่าทางย่างก่อนหน้านี้หลายเติบ เฮ็ดเอานาวหอบอย่างบักคัก แต่ก็อดเอาอีกบ่เกินใจก็ฮอดหม้อง เต็นท์ผู้อื่นเพิ่นก็กางเป็นฟากไผฟากมัน เราเองก็เลือกอีกฟากหนึ่งที่พอสิกางได้ จับจองหม้องพื้นที่ที่บ่แม่นของเจ้าของ ตะเว็นอวยลงดินพอดีก็เฮ็ดหยังแล้ว ทั้งอาบน้ำล้างตัว เติมแนวกิน ชดเชยให้กับพลังงานที่เสียไป ทักทายแลกเปลี่ยนกับคนใจเดียวกันที่ผ่านไปผ่านมาในหม้องนี้ ก่อนสินอนเซามีแรง ฟังเสียงแมงไม้ในป่าเบิดคืน หกโมงเช้ากับมื้อที่สองเทิงดอยขุนตาล เส้นทางพิชิตยอดดอยขุนตาลที่หลายหลายคนมาเพื่อเป้าหมายนี้ บ่รู้ว่านาวตื่นเต้นโพดไปหรือจั่งใด ลืมถือเอาน้ำกับแนวรองท้องติดมือไปนำ ตอนเช้าที่บ่มีหยังรองท้อง กับระยะทางในป่าที่สูงขึ้นเรื่อยเรื่อยชันขึ้นเรื่อยเรื่อย เฮ็ดเอาคอแห้งปากแห้งไปเบิด แต่ก็อดใจย่างไปต่อให้ฮอดจนได้ เพราะว่าสิถอยหลังไปตอนนี้ก็บ่ได้แล้ว ใช้เวลาชั่วโมงกว่ากว่ามาฮอดทางเทิง หมอกปลิวอ่องล่องแอ่งแล่งทั่วฟ้าไปเบิด ได้แต่นั่งเบิ่งหมู่เขาเจ้าจิบน้ำกินขนมแก้เมื่อย ม่วนซื่นกับวิวที่เพิ่นได้ขึ้นมาเบิ่ง โตนาวเองในเทื่อนี้ก็มีแรงใจหลาย ถึงว่าจะมาแบบเมื่อยเมื่อยอดอด แต่ถือว่าในทริปนี้ก็เป็นแรงใจที่ดีสิได้ย่างหาความฝันต่อ สะออนใจคักดอยขุนตาล